เราได้สวดมนต์ ทำวัดเรียบร้อย การสวดมนต์ทำวัด บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นการ ตะล่อมจิตใจของเรา เป็นการกลั่นกรองจิตใจของเรา ให้เข้ามาสู่สมาธิ ทีละเล็กละน้อย สวดมนต์เล็กน้อยก็ได้สมาธิเล็กน้อย สวดมนต์นานขึ้นนานขึ้นจิตก็เริ่มรวมมากขึ้น ถ้ายิ่งเรา สวดมนต์นานๆแล้วก็จิต จับอยู่กับบทสวดมนต์ได้มากเท่าไหร่ สมาธิก็ดีมากขึ้นเท่านั้น เราได้สวดมนต์แล้ว ต่อจากนี้ไปก็ หลับตาเจริญภาวนา คำว่าภาวนา หมายความว่าการทำให้เจริญขึ้น การภาวนาคือการทำให้เจริญขึ้น ทำสิ่งใดให้เจริญ การภาวนานี้ มีทั้งสมถภาวนา แล้วก็วิปัสสนาภาวนา สมถะแปลว่าความสงบ ความสงบของจิตใจ ความสงบของกายพฤติกรรม ความสงบของวาจา ถ้าเราทำสมถะภาวนาแล้ว จิตใจเราเริ่มสงบแล้ว วาจาก็จะสงบตาม การกระทำพฤติกรรมก็จะสงบตาม นี่คือสมถะภาวนา การทำให้สงบ การทำความสงบให้พัฒนาดีขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้น เรียกว่าสมถะภาวนา ประการที่สอง วิปัสสนาภาวนา คือการทำให้ ปัญญาเกิดความเจริญขึ้น เกิดความเข้าใจได้มากขึ้นชัดเจนขึ้น เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา หลังจากเราสวดมนต์แล้วก็เจริญภาวนา การภาวนานี้ มีจุดประสงค์คือให้จิตมีความสงบ แล้วก็มีความประสงค์ให้ ปัญญาของเราดีขึ้น ต้องการให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น ต้องการให้เรามีความรู้ความเข้าใจ มากขึ้นไปกว่าเดิม สิ่งที่เราต้องรู้ต้องเข้าใจให้มากขึ้นนั่นก็คือ เรื่องของหน้าที่ ของบรรพชิต หน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรม คำว่าบรรพชิต แปลว่าผู้ชนะในสิ่งทั้งปวง ผู้ที่มีความชนะต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ฆราวาสทำไม่ได้ เรียกว่าบรรพชิต อะไรบ้างที่บรรพชิตพระภิกษุสามเณรแม่ชีทำได้แต่ฆราวาสทั่วไปทำไม่ได้ เราชนะเขา โดยเรื่องว่าเราตัดสินใจที่จะโกนหัว นี่เราชนะ ฆราวาสทั่วๆไป ฆราวาสญาติโยมทั่วไป ยังมีความยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายในความหล่อความสวย จะต้องไว้ทรงผมสวยๆผู้ชายทรงผมเท่ๆผู้หญิงจะต้องอบไอน้ำต้องสระต้องนวด เพราะว่าฆราวาสทั่วไปยังยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายอยู่ ในความสวยงามที่ตามองเห็นอยู่ แต่เราพระภิกษุสามเณรแม่ชี เราเป็นบรรพชิต เป็นผู้ชนะสิ่งทั้งปวง ประการแรกเราชนะได้แล้ว ชนะโดยการตัดสินใจที่จะโกนหัวได้ นี่เป็นความชนะที่เราน่าภาคภูมิใจ และสิ่งที่บรรพชิตชนะเหนือฆราวาสอีก เราชนะ ในเรื่องของโภชเนมัตตัญญุตา คือการรู้จักประมาณในการกิน ฆราวาสนี่ บางคนที่มีมารยาทดีก็กินดีสุภาพดี รู้จักเพียงพอ แต่บางคน ไม่มีมารยาทไม่มีความรู้จักเพียงพอก็กินแล้วกินอีกกินซ้ำกินซาก กินมากกินสารพัดอย่าง แต่เราในฐานะเป็นบรรพชิตผู้ชนะ เราเป็นพระเราเป็นเณรเราเป็นแม่ชีเราชนะ โภชเนมัตตัญญุตาคือ รู้จักประมาณในการกิน พระภิกษุสามเณรผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปก็จะ กินเช้ากินเพล ถ้าใครที่สมาทานธุดงค์ ก็อาจจะแค่มื้อเดียว มื้ออื่นก็จะเป็นปรมัตถ์ เป็นอาหารปรมัตถ์ อาหารที่เสริมบำรุงสุขภาพร่างกายตามพุทธบัญญัติไป ทั้งนี้แล้วแต่ใครจะสมาทาน แต่เราสามารถชนะได้เหนือกว่าฆราวาสทั่วไป ฆราวาสนี่ตอนเย็นๆก็ต้องเข้าครัว หาเมนูกินตอนเย็นตอนค่ำ จะต้องหาโน่นหานี่กิน กินในห้องครัวบ้างกินในห้องตัวเองบ้างในห้องนอนบ้าง ก็แล้วแต่ ความปรารถนาของลิ้น ความปรารถนาของใจ นี่เราเป็นบรรพชิตเราชนะ ชนะเรื่องการกินได้ เมื่อก่อนเรากินมากกินไม่ แต่พอเราบวชแล้วเราชนะเรื่องการกินได้กินแต่พอสมควร เราชนะเรื่องอะไรอีก เราชนะในเรื่องการกินอาหารพิเศษ อาหารพิเศษนี่คืออย่างเช่นยอดข้าว ฆราวาสทั่วไปเนี่ยชอบกินยอดข้าวเพราะอะไร เพราะเขาถือว่ามันเป็นของดี มันสกัดมาจากข้าวจากแป้ง มันเป็นยอดของข้าว เวลามีความทุกข์มากินยอดข้าวแล้วก็ สดชื่นลืมความทุกข์ไปได้ กลับไปนอนบ้านเดินเซมาเซไป ชนเสาไฟฟ้าบ้างชนรั้วบ้างกลิ้งไปบ้างนอนเล่นกับหมาบ้าง กินยอดข้าวเป็นของวิเศษสำหรับฆราวาสบางคน แต่เราเป็นบรรพชิตเราชนะแล้ว เราไม่กินยอดข้าวเรากินเฉพาะเม็ดข้าวอย่างเดียว นี่เป็นความชนะ ของพระภิกษุของสามเณรแม่ชี นี่จะเห็นว่า ความเป็นบรรพชิตของเรานี่มีสิ่งที่เราเหนือกว่าฆราวาสหลายเรื่อง เราชนะอะไรอีก เราชนะเรื่องเครื่องแต่งกาย ฆราวาสทั่วไปจะเลือกเสื้อผ้าสีสันอย่างนั้นอย่างนี้กางเกงแบบนั้นแบบนี้ กระเป๋าจะต้องดีรองเท้าจะต้องสวย นาฬิกาต้องมีสร้อยแหวนทองคำต้องใส่ แต่เราเป็นบรรพชิต ผู้สละอุทิศตัวเองเข้ามาสู่ บวรพุทธศาสนา เราชนะแล้ว ชนะเครื่องแต่งกาย เรามีจีวร ย้อมผ้าน้ำฝาด สีเหลืองบ้างสีส้มบ้างสีน้ำตาลบ้าง เราพึงพอใจของเราแล้ว เราก็ไม่คิดว่าจะเอาเสื้อเชิ้ตมาใส่ ไม่คิดว่าจะเอาหมวกของฆราวาสมาใส่ เรามีสบงนุ่ง เราใช้แค่สองตัวสามตัวพร้อมกับผ้าเปลี่ยนแล้วก็พอใจแล้ว ไม่อยากจะไปเอากางเกงยีนมาใส่ รองเท้าสบายๆใส่ได้ก็พอใจ ไม่จำเป็นต้องสวยหรูโก้หรูราคาแพงๆนี่เป็นบรรพชิต เป็นผู้ชนะจากสิ่งทั้งปวงที่มีความเหนือกว่าฆราวาส สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่เราทั้งหลายน่าภาคภูมิใจ ในฐานะที่เราตัดสินใจโกนหัว ห่มผ้ากาสาวพัส มีบาตรมีจีวรมีบริขาร มาสวมกายมาใช้บริหารร่างกาย เรามีความเหนือกว่าฆราวาสตรงจุดนี้เป็นอย่างน้อย นอกจากนั้นเรายังเหนือกว่าอะไรอีกเรายังมีเวลาในการสวดมนต์ในการทำทำวัดการฟังธรรมนั่งสมาธิ นี่เราเหนือกว่าฆราวาสหลายๆคน แต่ว่าฆราวาสในยุคปัจจุบัน ที่สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเป็นปกติ ก็มีอยู่มากมายมหาศาลไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ใช่ว่าเราจะเหนือกว่าเขาเสมอไปในเรื่องนี้ จากนั้นเรายังมีเรื่องอะไรอีก เราชนะเรื่องอะไร สมัยฆราวาสชอบดูหนัง สมัยฆราวาสเนี่ยชอบดูการ์ตูน ชอบเล่นเกม ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงสนุกสนานตามประสาโลก มันเป็นเรื่องโลกโลกที่ชาวโลกเขาทำกัน พอเราโกนหัวมาแล้วเราห่มผ้ากาสาวพัสแล้ว ใจเราชนะสิ่งที่ฆราวาสเขาทำได้ เราเคยดูหนัง หนังสารพัดเรื่องหนังบูหนังฆ่ากันนั่งฟันกันสารพัดอย่าง เราไม่สนใจกับมันแล้วเพราะไม่ได้สร้างความเจริญในจิตใจให้กับเรา อีกทั้งถ้าฆราวาสเขารู้เขาก็เสื่อมศรัทธาเราอีก เราชนะอะไร ชนะการฟังเพลง เพลงที่มันไม่ใช่เพลงธรรมะ เพลงสนุกสนานเพลงรักๆใคร่ๆคิดถึงคนนั้น ปรารถนาคนนี้อกหักจากคนโน้น อกหักรักคุดสารพัดอย่างซึ่งมันมิใช่วิสัยของบรรพชิตมิใช่วิสัยของพระของเณร เราชนะมันได้ เราเหนือกว่าเขาเขาจึงไหว้เรา สมัยก่อนบางคนเคยเล่นเกมสารพัดเกมเกมทั้งเสียเงินเสียทองเสียเวลา เสียอะไรต่างๆสารพัดอย่าง พอบวชมาแล้วชนะตัวเองได้ หน้าที่ของเราคือการศึกษาธรรมะ คือการศึกษาพระธรรมวินัย หน้าที่ของเราต้องอยู่กับการเจริญภาวนา เราชนะสิ่งนี้ได้ไม่เอาเวลาไปใช้ ให้มันเสียประโยชน์ โดยการเล่นเกมดูหนังฟังเพลง นี่คือสิ่งที่เราชนะเหนือฆราวาสหลายๆคน นี่คือความเป็นบรรพชิต คือความเหนือกว่า ทำไมฆราวาสญาติโยมต้องยกมือไหว้เรา เขาไม่ได้ไหว้เพราะเราโกนหัว เขาไม่ได้ไหว้เพราะเราสวมจีวร แต่เขาไหว้ เพราะมีความศรัทธาว่า คนที่โกนหัวห่มผ้ากาสาวพัสนี้เป็นผู้ปฏิบัติดี เขาเข้าใจอย่างนั้น ถ้าเราปฏิบัติดีตามนี้เขาก็เข้าใจถูกต้อง ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้ตามนี้เขาก็เข้าใจผิด พอเข้าใจผิดแล้วมีผลอย่างไร ตอนเช้าเดินขอข้าวชาวบ้านกิน บางองค์กินข้าวชาวบ้านแล้วไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิ บางองค์กินข้าวชาวบ้านแล้วไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไปเล่นเกม มีเรี่ยวมีแรงแล้ว ไปทำความชั่ว หลังจากที่กินข้าวชาวบ้านแล้ว ก็ทำให้เขาสูญเสียศรัทธา ทำไมพระเณรแม่ชี หลายรูปหลายท่านเป็นที่เคารพสักการะของพระภิกษุของฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย เพราะเขามีความมั่นใจมีความศรัทธาว่าผู้นั้นผู้นี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เขาจึงไหว้ ทำไมพระเณรผู้ปฏิบัติแม่ชีบางท่านไม่มีคนเคารพนับถือเลย เพราะเขารู้ว่าบุคคลคนนี้ภิกษุรูปนี้สามเณรรูปนี้แม่ชีท่านนี้ไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมไม่มีความสำรวมเขาก็ไม่ไหว้ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งในฐานะที่เราเป็นบรรพชิต ในฐานะเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี สิ่งสำคัญที่ต้องพินิจพิจารณาอีกประการหนึ่งในฐานะที่เราเป็นทักขิเนยบุคคล เป็นบุคคลที่สมควรแก่การถวายทักษิณาทาน นั่นก็คือการพิจารณาในเรื่องของสังขารร่างกายของตัวเรา สังขารร่างกายของตัวเรานี้ มันเป็นพิษเป็นภัยกับทุกคน และก็เป็นพิษเป็นภัยอย่างนี้มาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นแสนชาติ เป็นพิษเป็นภัยมาไม่รู้กี่กับกี่กัน ทำไมเราจึงต้องเกิดต้องตายต้องเกิดต้องกายต้องตายอยู่นั่นแหละ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่อยไป เพราะอะไร เพราะเรื่องของสังขารร่างกายนี่แหละ จึงเป็นเหตุให้เราเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนี้ เรามาเกิดชาตินี้ก็นับเป็นชาติที่สิบล้านร้อยล้านแล้ว ที่วนเวียนว่ายอยู่กับสังขารร่างกายนี่แหละ พอเกิดมาก็ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายสังขารของตัวเอง พอโตขึ้นมาก็อยากใหญ่อยากโตอยากมีเกียรติอยากได้รับคำเชิดชู ให้คนนั้นยกย่อง อยากแต่งกายให้มันสวยงามให้มันเท่ เป็นที่พอใจของสาวๆของหนุ่มๆ เพราะรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นตัวเราของเรา แล้วคราวนี้ก็อยากจะได้สาวๆต่างๆมาครอบครอง อยากจะได้หนุ่มๆมาเป็นสมบัติส่วนตัว เพราะความยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายแบบนี้มาทุกภพทุกชาติ ก็ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกภพทุกชาติ มีความทุกข์เข้ามาสิงอยู่กับใจมาตลอดมาจนกระทั่งถึงภพชาตินี้ จะดูได้อย่างไรว่าคนไหนมีสักกายทิฏฐิติดตัวมามาก มีความยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายมามาก ก็จะสังเกตได้จากการกิน กินมาก กินไม่รู้จักเวลาเวลา กินไม่รู้จักประมาณ เพราะยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายมาก การแต่งตัว การแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆของใช้ต่างๆต้องหรูต้องโก้ ต้องร่ำต้องรวยต้องมีหน้ามีตา นี่เพราะ จิตมันมีความ ยึดมั่นอยู่กับสักกายทิฏฐิร่างกายมานาน หลายแสนหลายล้านชาติ อีกทั้งคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายมาก พวกนี้ก็จะ ยึดมั่นในเรื่อง ระหว่างเพศมาก มีความสุขสนุกสนานพึงพอใจ กับการมีเพศสัมพันธ์ ความสนุกสนานอยู่กับเรื่องระหว่างเพศ การสัมผัสทางประสาททางด้านร่างกายมาก ยิ่งยึดมั่นถือมั่นมาก ก็มีความสนุกสนานในเรื่องทางเพศมาก สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่บรรพชิต อยู่เหนือกว่าฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ฆราวาสทั้งหลายยึดมั่นถือมั่นในร่างกายมาก ยุ่งเกี่ยวกับร่างกายตัวเรามาก ยุ่งเกี่ยวกับร่างกายบุคคลอื่นมาก ฆราวาสจึงมีสภาพเป็นเสมือนบุคคลผู้หมกมุ่น มัวเมา และก็มอมเมาตัวเองอยู่กับสิ่งนั้น แต่เราเป็นบรรพชิต เรา เป็นผู้ชนะแล้ว ต้องไม่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องร่างกายมากเกินไป ต้องไม่หมกมุ่นอยู่กับเรื่อง ของการสัมพันธ์สัมผัส ในเรื่องของเพศตรงข้ามจนมากเกินไป หรือไม่หมกมุ่นเลยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะอะไร เพราะบรรพชิตคือผู้ชนะ ถ้าจิตของเรา ยัง ชุ่มไปอยู่ในเรื่องของกิเลสที่วนอยู่ในหัวเรา แม้เราจะไม่ ไปกระทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ไปละมุละเมิดลูกเมียใคร แต่เรามีความหมกมุ่นอยู่ในกามอยู่ในตัวเรา อย่างนี้เรียกว่าสักกายทิฏฐิ มันยังชุ่มอยู่กับตัวเราในฐานะเป็น บรรพชิต ความเป็นบรรพชิตของเราก็มีความบริสุทธิ์สะอาดน้อยลง ความน่าเคารพสักการะกราบไหว้ก็จะน้อยลง ทำอย่างไร ในฐานะที่เราเป็นบรรพชิต เราต้องทำเราต้องคิด สิ่งหนึ่งก็คือสักกายทิฏฐิ คิดพิจารณาทุกวัน สังขารร่างกายของตัวเราเอง สังขารร่างกายของบุคคลอื่น ไม่ว่าตัวเราหรือไม่ว่าตัวเขา ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าเด็กหรือคนแก่ทั้งหลาย มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ มีกระดูกเป็นโครงร่างกาย มีเส้นเอ็นเป็นเครื่องร้อยรัด มีเนื้อมาปะติดอยู่กับกระดูกทั้งหลาย มีตับไต มีไส้ มีปอด มีน้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง มีเยี่ยว มีขี้ มีน้ำดี มีเสลดน้ำลาย มีมันสมอง น้ำเหลืองต่างๆมากมายเต็มไปหมด ต้องพิจารณาอย่างนี้ แม้กระทั่งในขณะที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้ ลองนึกดูว่าตัวเราเองก็ดี ตัวเขาก็ดี ผู้หญิงก็ดี ผู้ชายก็ดี เราทั้งหลายมีผิวหนังหุ้มอยู่โดยรอบ มีผมอยู่ข้างบนศีรษะ มีขนอยู่ตามตัว มีฟันอยู่ในปาก มีเล็บอยู่ที่ปลายนิ้ว ส่วนภายใน มีตับไตไส้ปอด อาหารใหม่อาหารเก่า น้ำมันน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ พร้อมด้วยหนอนพยาธิ ที่อาศัยอยู่ในขี้ในลำไส้ใหญ่ของเรา มีเหมือนเหมือนกันทั้งสิ้น ถ้าเราพิจารณาแบบนี้เราจะรู้สึกว่า เรากับเขามีคุณค่าเสมอกัน ไม่ว่าเราจะเป็นชายหรือเราจะเป็นหญิง มีคุณค่าเสมอกันคือเราเป็นจิตเหมือนกัน แล้วก็มาแทรกมาสิง มาอยู่ในสังขารร่างกายอันแสนสกปรกนี้เหมือนกัน ถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายเราสกปรก มีความรู้สึกเหม็นในร่างกายตัวเรา เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายผู้ชายก็สกปรก ร่างกายผู้หญิงก็สกปรกเหมือนกัน สกปรกทั้งภายในและภายนอก ถ้าเรามองเห็นร่างกายเราสกปรก เราจะมองเห็นร่างกายเขาสกปรก พอพิจารณาถึงความสกปรกร่างกายแล้ว เราก็จะไม่รู้สึกว่าหมกมุ่นในกาม จนมากเกินไป เพราะรู้สึกว่าร่างกายเรามันสกปรก และร่างกายเขาก็สกปรก สิ่งที่ออกมาจากกายเราสกปรก สิ่งที่ออกมาจากกายเขาก็สกปรก พิจารณาง่ายๆบางคนกินเหล้าไม่รู้จักประมาณ กินเหล้าจนอ้วกออกมา อาหารที่กินเข้าไปแสนอร่อย อ้วกออกมาแล้วจะ ตักใส่ปากกลืนกลับไปใหม่ ทำไม่ได้เพราะอะไร รู้สึกว่ามันสกปรก ทั้งๆที่ตอนที่เรากินพร้อมกับเหล้ามันอร่อย สีสันน่ากินกลิ่นหอมหวานอร่อยดี กินเข้าไปพอเคี้ยวเข้าไปอยู่ในกระเพาะอาหาร อ้วกออกมา กลืนกลับคืนไปไม่ได้ นี่แสดงว่าร่างกายเราสกปรก เราเป็นฉันฉันใดเขาเป็นฉันนั้น เรากินอาหารเข้าไปในตัวแล้วปวดท้องไปขี้ ขี้แล้วก็นั่งกลับหลังหันไปดูขี้ในโถส้วมของเรา ขี้ของเราเหม็นฉันใด ขี้ของใครๆก็เหม็นฉันนั้น ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ เราจะไม่หมกมุ่นในกาม เราจะไม่เสียเวลา ไปกับเรื่องของกาม เราจะใช้เวลานี้ในการสวดมนต์ในการเจริญภาวนานั่งสมาธิพิจารณาธรรมได้มากขึ้นถ้าเราไม่ไปหมกมุ่นอยู่ในกาม อีกทั้งถ้าพิจารณาได้อย่างนี้ปัญหาสังคมก็จะลดลง ปัญหาการที่จะไป ซื้อบริการหญิงทั้งหลายชายทั้งหลายก็จะลดลง ปัญหาการข่มขืนสตรี ปัญหาการล่วงละเมิดสิทธิสตรีก็จะลดลงถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ นี่เรียกว่าสักกายทิฏฐิเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกาย พิจารณาอย่างนี้ไว้เรื่อยๆใจเราจะสงบและไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องกามมากเกินไป พอใจเราไม่ไปยุ่งกับเรื่องกามมากเกินไป จิตมันก็จะมีความผ่องใส จิตเราก็จะเบาสบาย เวลานั่งสมาธิภาวนา นิวรณ์ในเรื่องกามฉันทะก็จะไม่มากวนใจ นั่งหลับตาภาวนา หายใจเข้าหายใจออกภาวนาตอนเข้าภาวนาตอนออก หายใจเข้าพุทโธหายใจออกพุทโธจะรู้สึกสบาย และเข้าสู่สมาธิได้ง่ายเพราะว่าความฟุ้งซ่านในเรื่องของกามเรามีน้อยลง ความฟุ้งซ่านในเรื่องของสักกายทิฏฐิมีน้อยลง นี่เป็นสิ่งที่บรรพชิต พระภิกษุสามเณรแม่ชีพึงคิดพึงพิจารณาไว้ทุกวันทุกวัน จะรู้สึกว่าร่างกายเราจะสบายขึ้น จิตใจเราจะเริ่มเบาขึ้นทีละเล็กทีละน้อย นั่งสมาธิก็จะเข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้น นะ ต่อจากนี้ไป ให้พระภิกษุสามเณรแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย นั่งหลับตา ทำร่างกายให้สบาย หายใจเข้าหายใจออกให้สบาย นั่งนึกถึงภาพตัวเองในขณะที่เราอยู่ในขณะนี้ ร่างกายของเรา ก็มี อวัยวะภายในภายนอกต่างๆนานาตามที่กล่าวมาแล้วนี้ พิจารณาภายในพิจารณาภายนอกพิจารณาตัวเราพิจารณาตัวเขา อย่างนี้สักครู่หนึ่งแล้วจิตใจมันจะเกิดความสงบขึ้นมา พอใจเกิดความสงบเบาสบายแล้วก็ เริ่มต้นภาวนาได้ ก็จะเข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้นนะ นั่งหลับตาพิจารณาตัวเองอย่างนี้สักครู่หนึ่ง แล้วค่อยภาวนา หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธ ทำใจสบายสักครู่หนึ่งแล้วเราจะได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับต่อไป
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ